เ็นรายที่เป็นวักษรของพรรแล้วก็มาึงกดการติดตามองเรืองการสตามมาเป็นเวรามาการนำมาแสดงข่าวก็มีสรุว่านัเข้าไปในบ้านหรตามหมอพักต่างๆที่จะรลนรัเอาัทัพย์สินของท่านก็สามารถที่จะมาที่สมีนาที่มานม่่เ ของไหนบ้านตรงบ้าแล้วก็น้าจะ